ท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่าการประกันภัยรถยนต์มีกี่แบบนแต่ละประเภทมีความคุ้มครองอะไรบ้างเรามาดูความคุ้มครองที่ใช่สําหรับเราผ่านกระบวนการคุ้มครองนี้กันค่ะการประกันภัยรถยนต์ประเภท3จะมีความคุ้มครองความเสียหายหรือทรัพย์สินอื่นๆรวมถึงกรณีการเสียชีวิตถูกคุณภาพถาวรสิ้นเชิงและค่ารักษาพยาบาลของบุคคลภายนอก ภัยรถยนต์ประเภท3บวกก็จะเทียบเท่ากับการประกันภัยรถยนต์ประเภท3บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้อะกันภัยกรณีรถชนรถเท่านั้นค่ะโดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ประเภท2ก็จะเท่ากับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท3บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้อะกันภัยกรณีรถยนต์สูญหายไฟไหม้ค่ะและสําหรับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท2บวกก็จะเท่ากับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท2 บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้อระกันภัยกรณีรถชนรถเท่านั้นค่ะสําหรับการประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง <S <S ก็จะมีความคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคลภายนอกและความเสียหายต่อตัวรถของผู้อระบันภัยทุกกรณีทางนี้นะคะรวมถึงกรณีน้าท่วมและภัยธรรมชาติด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีความคุ้มครองสําหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่แนบติดกับกรมธรรม์ ถยนต์ทุกฉบับได้แก่ความคุ้มครองอุบัติเหตุส่วนบุคคลความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลและการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาค่ะและทุกประเภทกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ที่กล่าวมาสามารถทำประกันภัยได้กับรถทุกประเภทเลยค่ะรวมถึงรถจัก,กรยานยนต์ด้วยนะคะลองเปรียบเทียบความคุ้มครองที่เหมาะสมกับเราและอย่าลืมทำประกันภัยรถยนต์กัน